สวัสดีครับ อันนี้นะครับก็มีคำถามมานะครับ แล้วก็ให้ทำการติดตั้งให้นะครับ เป็นธีมที่ซื้อมาแล้วก็ให้ทำการติดตั้งให้นะครับ อันนี้ผมทำการติดตั้งเรียบร้อย แล้วก็ทำการสร้างเมนูแบบที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้เลยนะ หลักๆนะครับของธีมนี้เนี่ยจะใช้ในส่วนของตัว Elementor เป็นหลักนะครับ ในการสร้างโน่นสร้างนี่นะครับ ก็จะใช้ Elementor เป็นหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ในกรณีที่เราต้องการแก้นะครับ ในส่วนของตัว header แบบนี้นะครับ อาจจะอันนี้ไม่ใส่นะครับ หรือว่าทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับล็อกอินเป็นแอดมินแล้วนะครับ ก็มาเลือกตรง Edit with Elementor ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับในส่วนของตัวนี่ header pet care นะครับ ตรงนี้กด header ไปนะครับ เขาก็จะทำการเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เปิดไว้เตรียมก่อนนะครับ จะได้ไวๆเนาะ ก็ตรงนี้เนี่ยสามารถแก้ได้นะครับ ไม่ว่าจะทำการแก้รูปภาพนะครับ แบบนี้ก็ทำได้นะครับ หรือว่าจะทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวเบอร์โทรก็มาจากหน้านี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว เมนูต่างๆนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะ ตัวเมนูของเว็บนี้นะครับ หรือว่าทำตามที่ Import เข้ามานะครับ ก็จะมีอยู่เยอะมากเลยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าอันที่ทำก็คือผมทำเข้ามาใหม่ให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ก็สามารถมาตั้งค่าได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัว Elementor เองนะครับ ตัวการจัดการพวกเมนูต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ มาดูในส่วนของตัวสไตล์นะครับ ตรงนี้นะครับ ความใกล้ความห่างอะไรพวกนี้ก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีหลายแถวนะครับ ก็ padding ตรงนี้ space between อะไรพวกนี้นะครับ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยเนาะ สีตัวอักษรอะไรพวกนี้นะครับ typography ตรงนี้ก็สามารถเลือกแล้วก็ปรับได้นะครับ ฟอนต์เอาแบบไหน ยังไงนะครับ สีอะไรอะไรพวกนี้นะครับ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยเนาะทำเสร็จแล้วก็กดอัปเดตไปนะครับ แล้วก็ เขาก็จะมาเปลี่ยนให้เราตรงนี้เองเนาะ ในส่วนของตัวหน้าต่างๆ พวกนี้นะครับ ผมทำการสร้างหน้าไว้ให้ในนี้แล้วนะครับ ก็มาที่ในส่วนของตัว แดชบอร์ดนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่หน้านะครับ แบบนี้เขาก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมาให้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวหน้าต่างๆนะครับ สามารถคลิกเข้าไปแก้ไขได้เลยเนาะ ทั้งนี้นะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าติดตรงไหนอยากได้หน้าประมาณไหนเนี่ย ตัวนี้ก็ส่งมาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูได้นะครับ หรือว่าเอ๊ะจัดหน้าแบบนี้เขาจัดกันยังไงนะครับ อะไรยังไงนะ ก็ส่งมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูได้นะครับ แล้วก็จะอัดเป็นวิดีโอให้แบบนี้นะครับหนึ่งก็คือจะได้ทำเป็นนะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากทำเว็บอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะได้ดูแล้วก็ทำไปได้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของตัวขั้นตอนการ Import นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็อัดไปเนาะจะได้เอาไปใช้งานได้นะครับ สวัสดีครับ